เสื้อของอาคาสะมีความลับเกี่ยวกับความทรงจำในชาติที่แล้วซ่อนอยู่ รวมความลับของอาคาสะที่จะทำให้คุณรู้สึกขมปี๋มากกว่าเดิม คลิปนี้มี spoil ยับเลยนะคะ ข้อแรกทำไมชื่อฮากุจิถึงกลายเป็นอาคาสะได้ จะมีฉากหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์เกนโซได้คุยกับฮากุจิว่าชื่อของนายเนี่ยแปลว่ามีสิ่งที่ต้องปกป้องอยู่ใช่ไหมคันจิตัวแรกนะคะ สามารถอ่านเป็นโคมะได้ด้วย โคมะตัวนี้นะคะ มาจากคำว่าโคมะอินุค่ะ ก็คือหมาหรือว่าบางความเชื่อก็จะเรียกว่าสิงโตนะคะ ไว้เฝ้าป้องกันประตูศาลเจ้าที่ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ส่วนเหตุผลที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนชื่อก็เป็นเพราะว่ามูซันได้ลบความทรงจำเก่าไปหมดแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะในมังงะตอนที่ 155 เนี่ยมีชื่อตอนที่แปลไทยประมาณว่าหมาเฝ้าประตูที่ไร้ประโยชน์ปกป้องอะไรไม่ได้ ซึ่งนั่นก็คือชื่อตอนที่หมายถึงฮาคุจิที่ไม่สามารถปกป้องใครได้เลยค่ะ 2 เหตุผลที่ทำให้มนต์อสูรโลหิตของอาคาสะเป็นรูปเกล็ดหิมะนั่นก็เป็นเพราะว่าลึกๆแล้วอาคาสะยังไม่สามารถลืมโคยุกิได้ค่ะ ชื่อท่าต่างๆที่อาคาสะใช้เป็นชื่อรูปแบบของพลุที่เขาจุดในญี่ปุ่นค่ะ นั่นก็เป็นอีกความทรงจำหนึ่งค่ะที่มันได้ตกค้างอยู่ในตัวอาคาสะด้วยความรักที่เขามีให้โคยุกินะคะทำให้จิตสำนึกของเขาในร่างอสูรเนี่ยไม่ทำร้ายผู้หญิงด้วยค่ะ และส่วนตัวนะคะคิดว่าอาจารย์เกนโซกับพี่เรนโกคุเนี่ยเหมือนกันมากๆอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้อาคาสะถูกใจและไม่ชอบเรนโกคุมากในเวลาเดียวกันค่ะ และเสื้อข้างหลังที่อาคาสะใส่อยู่นั้นหมายถึงโคยุกิ ตอนที่ movie เข้ามาใหม่ๆนะคะมีชาวเน็ตมาวิเคราะห์กันเยอะมากเลยค่ะ ที่มามันจะมาจากศาสตร์การดมเครื่องหอมของญี่ปุ่นค่ะ หรือเรียกว่าโคโดะเอาเป็นว่าชุดเครื่องหอมต่างๆเนี่ยมันจะแบ่งเป็นชุดหลายชุดหลายประเภทมากๆ แล้วสูตรการใช้กำยานต่างๆ ที่เขาจะใช้ในศาสตร์นี้นะคะ เขาจะจดเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันจะมีชุดกำยานชุดหนึ่งค่ะ ที่จะชื่อว่าโคโฮโนยุกิ จะมีทั้งความหมายแล้วก็การออกเสียงที่คล้ายกับน้องโคยุกิเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด follow เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หาข้อมูลนานมากเลยค่ะ แต่ว่าสนุกดี